ปกติพี่เล่นชั่วโมงเดียวใช้เล่นชั่วโมงคือโอเคเล่นชั่วโมงพี่ up ราคานะหรือพี่ต้องมีศิลปินมาคู่กันนะมันถึงจะแบบ ได้ตามเวลาที่ลูกค้าต้องการอ่าฮะว่าดีลเสร็จปุ๊บ สมมติไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่เราก็ดูว่า ตั๋วเครื่องบินกี่ใบนักดนตรี7คน พี่มอสกับผู้จัดการตั๋วเครื่องบิน9ใบห้องพัก6ห้องเราก็ต้องดีลให้จบ ตั๋วเครื่องบินมีเงื่อนไขอะไรบ้างซื้อตั๋วแล้วต้องซื้อน้ำหนักให้คนละ20กิโลด้วยเพราะเราต้องขนอุปกรณ์เครื่องดนตรีไป
อืม
เขาก็ต้องซื้อน้ำหนักให้เราด้วยพอไปถึงแล้วต้องมีรถตู้2คันนะ1คันรับนักดนตรี1คันรับศิลปิน ที่เราไม่ได้มาแบ่งว่าศิลปินกับนักดนตรีไปด้วยกันไม่ได้นักดนตรีมีอุปกรณ์เยอะมาก ต้องใส่รถ1คันกับเขาอีก7คน ถ้า9คนไปใส่รถคงไม่ไหว โอเคไปถึงโรงแรมห้องพัก ต้องเป็นเตียงใหญ่2เตียง2ห้องแบบ2เตียง6 5ห้องอะไรเงี้ยก็จะอยู่ไป ถึงแล้วพี่ก็จะเป็นคนไปเช็คอินเปิดห้องทั้งหมดแล้วก็ดูเรื่องห้องพัก